สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องนะครับ มาสอบถามแม่นะครับว่าอ่ามีการบำรุงรักษาหญ้าจังใดมีการดูแลจังใดนะครับแล้วหญ้าต้นหนาพี่น้องเห็นมันคือหญ้าอีหยังนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็ถามแม่นะครับอ่าแม่ครับหญ้าต้นหนาพี่น้องหญ้านี่สายพันธุ์หยังนี่ครับ
อันเนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลีฟค่ะ
อ่า เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับผมแล้วบัดนี้แม่มีวิธีการจังไดมันคือหญ้าคือจังเขียวคือจังงามแท้ทั้งๆที่ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งมันบ่แม่นมันบ่แม่
แม่น
อ่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะแม่เนาะแล้วแม่มีการดูแลจังไดนี่ครับคืองามแท้
โอ้หลังแม่ตัดแม่ตัดแล้วแม่ก็อันเอาเอาอันปุ๋ยยูเรียมาใส่ค่ะ ใส่ปุ๋ยยูเรีย
อ่าแม่บอกว่านะครับหลังตัดแล้วนะครับกับประมาณจักหน่อยนะครับก็เอาปุ๋ยยูเรียมาใส่นอกจากปุ๋ยยูเรียแล้วแม่ยังใส่ปุ๋ยหยังอีกบ่
ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอันขี้งัวของเฮานี่แหละค่ะ
อ๋อเพราะว่าฟาร์มเฮาเลี้ยงงัวเนาะเฮาก็เลยมีขี้งัวว่าแม่เฮาก็เลยใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ
ดู แม่น แม่น
นอกจากใส่ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยขี้งัวแล้วมีการดูแลรักษาอิหยังอีก
แม่ก็ได้หญ้าแล้วก็เอาน้ำใส่
อ่ามีการไดหญ้าแม่นบ่แม่แล้วก็เอาน้ำใส่แม่นบ่แม่ก็คือ
แม่น
น้ำนี่เฮาสิใส่อาทิตย์ละเทื่อหรือว่าจั่งใด
ก็ใส่อาทิตย์ละเทื่อ
อืมใส่อาทิตย์ละเทื่อนะครับอ่าแม่บอกว่าใส่อาทิตย์ละเทื่อแล้วบัดนี้หญ้าเขียวๆตอนหน้าที่พี่น้องเห็นเนี่ยอายุจักมื้อจักเดือนแล้วนี่ครับ
ประมาณสองสามสัปดาห์เลยจ้าสองสามสัปดาห์นี่
อ๋อ อ่าเนี่ย เนี่ยประมาณสองสามสัปดาห์นะครับบัดนี้มีคนหลายคนถามว่าเอ้าสองสัปดาห์คือน้อยแท้นะครับก็ต้องบอกกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแม่นบ่ครับ
แม่น
ก็คือหน้าแล้งนะครับปัจจัยที่ที่เฮ็ดให้หญ้าของเราเจริญเติบโตคือน้ำนะครับคันสมมุติว่ามันแล้งมันบ่มีน้ำนะครับมันก็บ่ค่อยเกิดบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าอันนี้มันเขียวดีเพราะว่าเรามีน้ำนะครับให้ให้ให้ก็ประมาณ อ่าอาทิตย์ละเทื่อนะครับหรือว่าสังเกตจากดินมันแม่นบ่แม่
แม่น
คันดินแห้งนี่แม่ก็ค่อยสูบให้แม่นบ่ครับ
แม่น
แล้วบัดนี้เราสูบให้นี่สูบจั่งใดพาไปเบิ่งระบบน้ำหน่อยครับ
ค่ะคือ อันใส่ท่อ
อืม
สี่ค่ะ อันต่อมาจากคลอง
อืมแม่บอกว่านะครับสูบน้ำนะครับสูบมาจากคลองข้างๆนั่นนะครับแล้วก็ต่อท่อลงมาใส่นะครับบ่ได้ให้แบบสปริงเกอร์แม่นแม่นบ่ครับสวนนี้
ค่ะ แม่นแม่น
สวนนี้บ่ได้ให้สปริงเกอร์นะครับคืออ่าสิต่อน้ำลงมาใส่ท่อลักษณะแบบนี้นะครับให้มันเต็มเลยบ่แม่นบ่แม่
แม่น
อ๋อก็คือให้มันเต็มบริเวณไปเลยนะครับแม่บอกนะครับเดี๋ยวแม่พาผมพี่เบิ่งจากก่อนนะครับก่ออ่าว่ามันแตกกอแตกนอแตกแหนงดีบ่นะครับ อ่า แล้วแม่พี่พี่ให้เบิ่งนะครับผม
เบิ่งกอ โอ้
อ่านี่ครับเบิ่งครับการแตกหนออันนี้คือต่อได้แล้วนี่แม่
ต่ออันสามแล้ว
อ่านี่คือต่อสามนะครับนี่ครับมีการแตกหนอแตกแหนงอันนี้เขาปลูกนี่คือเขาใส่ท่อนพันธุ์จากท่อนนี่แม่
ท่อนเดียว
เขาใส่ท่อนท่อนเดียวนะครับในท่อนหนึ่งไม่จากตาเนี่ย
ใส่ท่อนเดียว มีสองตาค่ะ
อืมในท่อนหนึ่งประมาณมีสองตานะครับแม่บอกว่า เนี่ยครับก็คือเขากับสีพยายามอ่าปลูกแล้วก็ดูแลรักษาให้มันดีนะครับเพราะว่าอ่ามันก็สิ คุ้มค่านะครับในการตัดแต่ละรอบนะครับ นี่ครับ อ่าแม่นะครับว่างๆแล้วก็มาลกหญ้าให้หญ้านะครับ ผมนี่ครับ นี่แหละครับคือหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ในเด้อครับ เดี๋ยวค่ะว่าผมมีทริคหรือไอเดียใหม่ๆนะครับ หรือมีหญ้าสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับก็จะได้ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าหญ้าแต่ละสายพันธุ์มันเป็นจังไดนะครับ แล้วก็สิให้พี่น้องนะครับ มาเรียนรู้มาศึกษาไปนำกันนะครับ ผมโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ